ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์นายขนมต้มซีซั่นที่ 2 นะครับผม ก็วันนี้นะทุกคนผมจะมาไอ้นี่ฟักไข่นะ จะเป็น ในด้านของ T-Rex นะทุกคน ที่เราบอกกันคลิป ก่อนๆนะ แล้วก็ของพรีเมียมของเดือนนี้นะ ที่ผมบอกนะ ก็น่าจะเป็น นี่ เป็นอันนี้นะ เป็นเมกาโลนะเมกาโลดอนนะ ก็คือฉลามนะ นี่ armor 500 เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะ คือมันเยอะมากทุกคน 500 เลยนะ แล้วก็มีบูปินให้ craft เลยนะ นี่ 400 ดูใช้ของดิ โคตรจะเยอะ ผมไม่ craft แน่นอน ใช้ของเยอะเกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ของฟีโรโมน โอเค แล้วก็ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะ นี่ ก็ไม่ได้ยากนะสำหรับการฟักไข่นะ แต่มันก็ต้องใช้พวกทรัพยากรก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับการฟักไข่1ตัว แล้วก็ผมก็อยากเล่นมานานแล้วสำหรับ เจ้า T-Rex นะ เป็นลูกของ T-Rex นะ เพราะตอนนี้ T-Rex เราในบ้านมีค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะ อันนี้เป็นตัวผู้โอเค ต้นไม้เกะกะ ตัวเมียเดี๋ยวผมไปหาตัวที่มันแบบโหดสุดนะ ตัวผู้ตัวเมีย 710 น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ ที่แบบเถื่อนสุดแล้ว ตัวเมียนะ โอเค ถอยหลังมา ถอยหลังมา เยี่ยม เยี่ยม ส่วนตัวนี้ตัวผู้ที่แบบเลเวลน้อย ขอจัดเลี้ยงสัตว์ก่อนนะ เพราะผมขี้เกียจไปล้อมรั้วนะทุกคน ก็เลยใช้สูตรนี้ก็น่าจะได้นะทุกคน นี่ให้มันยืนแบบ บักกันนะ อันนี้เข้าซองไปเลย โอเค แล้วก็ตัวนี้ สีเขียวอือมาเลย ตัวเมีย โอเค อยู่ตรงนี้น่าจะได้ทุกคน แล้วก็เปิด เปิดเข้าไป โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงทุกพี่ เล่นใส่ฟีโรโมน โอเค เอาไป ใส่แล้วค่อยเปิด ไอ้เหี้ยเอ้ย ได้อยู่มั้ง เป็นไง ขึ้นอยู่กับตัวนี้ ตอนนี้ 32% แล้วนะ ถ้าเราใส่ฟีโรโมนนะ มันจะขึ้นเร็วนะ ที่แบบให้มันผสมพันธุ์อะ หลอดสีเหลืองอะ แต่ก็พอเราได้ไข่มาเราไม่ต้องเอาไป ปรับอุณหภูมินะ เราสามารถฟักตรงไหนก็ได้นะทุกคน นี่แหละข้อดีของฟีโรโมนนะ ใครอยากได้ฟีโรโมนก็ได้จาก dungeon นะ หรือไม่ก็ซื้อเอานะ นี่ ประมาณ 60 amber นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ โอเค เราได้มาแล้ว โอเค หยุดก่อน หยุดก่อน พนม โอเค สุดที่คีย์เราก็โดมาเลยนะทุกคน โอเค มา เราจะไปฟักที่แบบโล่งๆนะ เดี๋ยวหาที่โล่งๆก่อน ก็ไม่พ้นจากบ้านเราตรงนี้นะ โล่งสุดแล้ว ตรงนี้ก็ได้ กีกามันจะเข้ามาทำไม โอ้ย ยืนบนดินไม่ได้นะทุกคน มันอยากยืนบนแบบที่สร้างบ้านเทคของเรานะ โอเค เราจะเริ่มฟักตรงนี้นะ วิธีการก็แค่ drop นี่ ประมาณนี้ แล้วก็รอ 2 นาทีนะทุกคน นี่ เนี่ยที่จริงหลอดสีแดงก็คืออุณหภูมินะ เราต้องทำอุณหภูมิให้แบบดีด้วยนะ ถึงจะฟักได้ แต่เราใช้ฟีโรโมนไง เราไม่ต้องใช้ ปรับอุณหภูมิเอานะ เราไม่จำเป็นนะ นี่ ฟีโรโมนช่วยได้นะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เกือบจะได้แล้วทุกคน มันเกือบจะฟักออกมาเป็นตัวแล้ว นี่ ไข่ก็รูปร่างหน้าตาก็เหมือน นี่ กีก้าของเราเลยสีแดง ว่าไง โอเค ออกมาแล้วทุกคน โอ้ ได้มา 666 นะทุกคน ก็ถือว่าไม่เร็ว เป็นตัวเมีย เอ้ย ตัวผู้ด้วย มันต้องการอาหาร นี่ อาหารมีน้อย ไอ้บ้าเอ้ย ฮึบ กระโดดมาก่อน กระโดดไม่ขึ้น ไอ้ปะโถ โอเค นี่ใส่อาหาร เฮ้ย แป๊บนึงใส่สีก่อน นี่ วิธีการก็ง่ายๆมากนะทุกคนสำหรับการฟักไข่นะ เห็น taming ป่ะ เราจะทำให้ขึ้นร้อยนะ ตอนนี้มันจะให้ ทำการ กดไปที่ตัวมันนะ เราแบบฟักไข่แบบไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะ kibble นะทุกคน ก็คือสูตรง่ายๆนะ นี่ save ก่อนทุกคน เราออกไป save นะ แล้วก็ให้มันเป็น kibble อยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ kibble ดิ ให้มันเป็น ให้เราพามันเดินหรือกดไปที่ตัวมันประมาณนี้นะ เราจะได้ไม่ต้องเสีย ไอ้นี่นะทุกคน kibble นะ โอเค พอเราเข้าเกมมา นี่ ตึ๊ก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน ผมต้องมีตุ๊กตาตัวหนึ่ง นี่ตุ๊กตานะ เพื่อทำให้มันดุร้ายขึ้นนะ ใส่เนื้อไปด้วย โอเค แล้วก็ใส่ลูกอมนะ เพื่อ ทำการ นี่ กดเข้าไป เฮ้ย อันนี้เป็น กดไปอีกรอบนะทุกคน เราก็เหมือนเดิม save นะทุกคน ถ้ามันเป็น เป็นอะไรวะเขาเรียก เป็นให้ kibble เราก็กลับมา re-save นะทุกคน แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าได้ kibble ก็ re ถ้าได้กดไปที่ตัวมันหรือพาให้มันเดินก็ ทำไปตาม สบายเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิม มันให้เรากดไปที่ตัวมัน เฮ้ย พาเดินนี่หว่า นี่ กดให้มันตามมา โอเค ตามมา ตามมาเร็ว โอเค มันเดินมาแล้ว นี่ เดินทีนึงควันขโมงเลย เร็ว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  เดินมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดินมาด้านนี้ ด้านนี้ เร็ว โอเค ได้ เป็นอะไร เฮ้ย ได้อยู่ ต่อได้เลย แบบนี้สบาย นี่ แบบนี้ถือว่าสบายเลยนะทุกคน เราก็ทำเหมือนเดิม save ก่อน save ทำวิธีนี้เราก็ได้ประหยัดไปเยอะมากนะ เราไม่ต้องไปซื้อ kibble นะทุกคน ถือว่าแจ๋วเลย แล้วก็กดไปอีกรอบหนึ่ง โอเคตามมามันอยากเดินมันอยากเดิน เร็วเดินเดินมาเดินมาออกกำลังกายขาหน่อย นี่ เดินมาเร็ว Baby Rex นะทุกคนโอเคได้ เป็นอะไร เป็น kibble นะถ้าเป็น kibble แบบนี้นะ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือ re save นะ ไม่ต้อง save นะให้ re นะทุกคน ถ้าเรา save เราจะซวยเลยนะทุกคน เราต้องหา kibble มาให้มันกินนะ ถ้าเรา save ปุ๊บโอกาสครั้งหน้ามันก็จะให้เดินหรืออะไรก็ว่ากันไป นี่ แล้วก็กดแล้วก็ให้มันเดิน นี่สูตรง่ายๆทุกคน คงจะไม่งงกันนะ เร็ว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 เดินมา โอเคมาดูกันว่าเป็นอะไร โอ้ยเป็นโอ kibble ของอะไรก็ไม่รู้โอ้โหสวยสวยมากแบบนี้ เราก็รีต่อไปนะทุกคน จนกว่าจะได้เดินหรือ ให้เราติ๊กไปที่ตัวมันแต่ส่วนใหญ่มันจะให้เดินนะ นี่เราก็รีไปเรื่อยๆนะ วิธีนี้จะ เสียเวลาประมาณหนึ่งนะแต่ จะ save ทรัพยากรเราค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะการฟักไอ้พวกไดโนเสาร์เนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะ เยอะพอประมาณนะ โอเคมาลุ้นกันครั้งนี้จะเป็นยังไง ขอให้ไม่เป็น kibble ก็พอ เฮ้ยทำไมมันกินแต่ kibble วะไอ้ตัวนี้ ผมเริ่มจะเหนื่อยกับมันแล้วนะอะ แม่งจะกิน kibble ให้ได้เลยไอ้บ้าเอ้ย มาดูอีกรอบหนึ่งครั้งที่3นะ ว่าจะออกเป็นให้เดินหรือเปล่าหรือ kibble เหมือนเดิม เฮ้ย เลี้ยงง่ายๆหน่อยเฮ้ย มามามาเดินมาไอ้น้อง ครั้งนี้นะ ถ้ามึงกินเป็น kibble มึงโดนลูกตะกั่วกูแน่ ว่าไง โอเคมาดูกันเราขู่ไปแล้วนะ นี่ไงต้องขู่ทุกคนโอเคก็ได้เป็นที่เรียบร้อย พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็ save นะทุกคน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวนจนกว่า มันจะโตนะ save เนี่ยอย่ากด re นะ พอตอน re อย่ากด save นะ ต้องแบบมีสติไม่งั้นเราซวยแน่บอกเลย แล้วก็กด นี่ เฮ้ย อันนี้ง่ายเว้ย โอเค ประมาณนี้ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะโตนะ แล้วก็ค่าเทมมิ่งเต็มนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ครบ 100 แล้วนะ ก็ status ก็เลือด 29,000 นะ ตอนนี้แบบโตยังไม่เต็มที่นะ damage ก็ 1,000 นะ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็หลังจากนี้นะ ให้มันโตเร็วนะ โตเร็วก็ต้องใช้เป็นโยโย่นะ 100 amber นะ ตอนนี้เราเหลือ 300 amber โอเค น่าจะเหลือเฟือนะ นี่ใส่เข้าไป หลอดสีเหลืองด้านบนมันก็จะขึ้นเร็วนะ ถ้าเราใส่โยโย่ให้กับมัน ทีนี้เราก็รอนะทุกคน นี่รอให้มันโตเต็มที่นะ รอต่อไปไม่มีกำหนด แต่เรานอนได้ครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวขอมานอนก่อน นอนยากชิบหาย ไอ้เตียงเทคเนี่ย เนี่ย ถ้าเราเป็นเตียงเทคหรือจะเป็นเตียงเหล็กนะ ก็จะได้เป็น 9 ชั่วโมงนะ ในการนอนครั้งหนึ่งนะ แล้วก็จะเตียงเหล็กก็จะ 9 ชั่วโมงเหมือนกันนะ เอาทีเล็กหาย เอาทีเล็ก เอาเข้าไปทำไม ออกมานี่ โอ้ย ตัวมันใหญ่แล้วนะ ขึ้นมา 12 แล้วนะ พอ 12 ก็ใส่สีแดงเข้าไป นี่ มา ท้องมันก็จะเป็นสีส้มๆนะ มันเข้าไปได้ไงวะนะ เอ้ย ออกมา เอ้ย มันดื้อจังวะ มันเข้าไปทำไม โอ้ มันน่าจะเดินตามเรามาหรือเปล่า เอาสวยแล้วไง เฮ้ย แล้วมันเข้าไปไงวะ เฮ้ย ออกมาได้ไหมเนี่ย ทำไงล่ะทีนี้ เชี่ย สวยแล้ว เฮ้ย มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว โอเค นึกว่าจะออกไม่ได้นะทุกคน มาเร็ว มาเร็ว เดินมา นี่สีมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าลุงกีก้าของมันนะทุกคน นี่เดินมา โอ้ย สีแดงอร่ำแท้ ท้องก็จะเป็นสีแบบส้มๆหน่อยๆนะ ไม่ส้มว่ะ มันออกสีขาวไอ้เหี้ย ไม่ออกสีส้ม ก็ไม่เป็นไร มา เดินมา เดินมานี่ เร็ว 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 สีขาวก็ได้ทุกคน ก็สวยอยู่ โอเค สต็อปไป นี่ ก็หลังจากนั้นก็รอให้มันโตเต็มที่นะทุกคน ไม่ต้องเดินได้ไหมอยู่นิ่งๆได้ไหม ฮะจะเดินทำไม เอาสนนะสนนะวัยกำลังโตนะก็ธรรมดา อ๋อมันอยากอยู่กับไอ้นี่ไง ลุงกีก้าของมันนะทุกคน นี่ใช่แล้วมันอยากให้ลุงกีก้าเลี้ยงไง อยากเทพเหมือนลุงกีก้านี่เอง เพราะพ่อกับแม่มันกระจอกนะ มันก็เลยแบบอยากโหดเหมือนลุงกีก้าของมันสีก็คล้ายๆกันนะมันนึกว่า กีก้าตอนนี้เป็นพ่อมันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยว เราไป รอชมตอนมันโตเต็มที่ทุกคน ตอนนี้ก็เป็น ตัวเล็กอยู่เลยนะน่ารักเลย นี่ตัวเท่าเราเลยนะ แต่พอมันใหญ่ขึ้นแม่งเอ้ย ตัวใหญ่กว่าเรา10 เท่าเลย ตอนนี้ 14% นั่นแล้วนะ ก็ขึ้นก็ไม่ได้ช้ามากแล้วก็ไม่ได้เร็วมากนะทุกคน เราก็แค่รอให้มันโตเต็มที่นะ แล้วก็ค่อยมาเล่นมัน นี่เลือดก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะหรือเปล่าวะเท่าเดิม คิดไปเองโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนะตอนมันโตเต็มที่เลย โอเคครับผมตอนนี้มันก็จะโตเต็มที่แล้วทุกคนผมรอมันมาค่อนข้างที่จะ นานมากนะทุกคนจนกว่ามันจะโตเต็มที่แล้วนะตอนนี้ 99.4% นะทุกคน รอมันมาแบบโอ้โหโคตรจะนาน นี่ตัวก็สีแดงๆเหมือนกับนู่นเลยกีก้าของเรานะแต่ไซส์มันก็จะไม่เท่ากีก้านะทุกคน ตอนนี้ก็ 0.6 แล้วทุกคนอีกนิดเดียว นี่ก็คือหุ่นเชิดของเราชุดเกราะเหล็กของเราก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ยังไม่เอาไปซ่อมเลย เฮ้ย97แล้วทุกคน .7 แล้ว เร็ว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  .8 แล้วเฮ้ยจะโตเต็มที่แล้วทุกคน ทีเร็กของเรา เร็ว99แล้ว 99.9 เร็วเร็วเร็ว 1 1เฮ้ย100แล้ว แต่ยังไม่ได้ ยังไง โอเคทุกคนจังหวะนี้ก็โตเต็มที่แล้วโอ้โห โคตรจะนาน นานมากๆโอเคใส่ที่คีย์เทคเฮ้ยเท่เลย แป๊บนึง เอาทรัพยากรมาเก็บก่อน ไปไป อันนี้ปิดไปก่อน เครื่องเทค status เป็นไง เหมือนเดิมเป๊ะ นี่โหด ตัวนี้บอกเลย เลือดจะไม่เต็มนะทุกคน แต่ก็เอาไปเล่นได้อยู่ ก็เลือดอยู่ที่ 29,000 นะทุกคน แล้วก็ damage 1,000 นะ จะประมาณนี้เลย ความโหดก็ น่าจะเอาเรื่องอยู่ ตัวนี้ใส่สร้อยเข้าไป ก็ทวีคูณ ขึ้นไปอีกนะ สำหรับเลือดอะไร stamina ก็เพิ่มขึ้น ไปลุยกัน นี่ก็ จะวิ่งเร็วกว่าทีเร็กปกตินะ ที่เราแบบจับในป่านะ สำหรับลูกมันนะ วิ่งเร็วแบบโคตรพ่อโคตรแม่เร็วกันเลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ คูณนะทุกคน เราจะฟาร์มเลเวลให้สุดเราต้องมีคูณนะ เฮ้ย นี่ผมมาช่วยแล้ว เอ้า กูกัดไม่โดน มันวิ่งเฉย ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่ง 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 วิ่งผ่านหน้าไปเลย อุ้ย damage แบบเดิมๆก็สามารถฆ่าอาเจน 270 ได้ใน 2 ครั้งนะ โจมตี 2 ที นี่โจมตีแบบธรรมดาไปก่อนนะ ไม่ต้อง bug อะไรเยอะแยะนี่ ก็สามารถเอามาเล่นได้ ชิวๆนะ นี่เอามาเดินกัดโง่ๆได้เลย แต่ถ้า bug เราก็จะแรงกว่านี้นะ นี่ก็ทีเดียวก็น่าจะตายนะ ถ้าเราบั๊ก เฮ้ย ตัวนี้เหมือนจะโหดหรือเปล่าวะ อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แต่มันห้าวไง มา เฮ้ย ทีเล็กด้านหน้าวะ เฮ้ย มันจะไหวกับเราหรือเปล่า เฮ้ย แค่นี้แหละ ตัวนี้เลเวล 180 เลือด 6,000 กว่านะ ก็กัดทีเดียวนะ 6,000 โอ้โห อย่างแรง เดิมๆนะนี่ เฮ้ย ผมไม่คิดเลยนะว่ามันจะแรงขนาดนี้นะ เฮ้ย สุดไป สุดไป มาดิ นี่ขนาดเดิมๆนะ ยังไม่ได้อัพค่าพลังอะไรเลยสักอย่างนะ ยังโหดขนาดนี้นะ ถ้าเราอัพค่าพลังนี่บอกเลยว่าสุดดิ่งกระดิ่งแมวนะ สุดดิ่งกระดิ่งแมวกันเลย มา 7 ขั้นนะทุกคน อัพขั้นหนึ่งเพิ่ม 42 นะ สำหรับ damage เฮ้ย ซ้ายมือเหมือนมีประเด็น แต่เขาแยกกันแล้ว เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราก็หาเหยื่อรายต่อไป ใครจะเป็นเหยื่อ มา พวกเจ้านี่เอง อาเจนทวิต นี่ กัดธรรมดาก็ได้นะ damage มันค่อนข้างที่จะ รุนแรงอยู่แล้วนะ เฮ้ยตัวนี้เหมือนจะ เอาเรื่องอยู่เฮ้ย195เอง ผมขอร่วมวงด้วยได้เปล่าทุกคนนี่ผมมาแล้ว เฮ้ยช้างตัวนี้มันไม่ช่วยเพื่อนวะ นี่ก็ตายไปซะยืนดูเพื่อนตาย โคตรใจร้ายใจดำ ปัดดีทีเล็กเฮ้ยตัวนี้ นึกว่าจะแน่100กว่าเอง มาหาตัวที่แบบเลือดเยอะๆค่ะ นี่ มันดีเว้ยตัวแบบเลือดเยอะเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่วะ ลืมดู น้ำหนัก 2,000 กว่านะพอเราใส่ไส้เข้าไปให้มัน 2,000 นี่บอกเลยว่าฟาร์มได้ยาวๆนะน้ำหนักค่อนข้างที่จะดีเลย โอ้ยตรงนี้ ช้างช้างช้างเยอะ เฮ้ยทีเล็กคำรามอ่ะเฮ้ยกูสู้ว่ะเอาดิคำรามสวน มาดิ เจ้าทีเล็ก นี่ตีเข้าไปนี่ตายนี่ อุ้ยแรงแรงตอนนี้แรงแล้ว เป็นไงนี่แรดก็โดน จังหวะนี้ฆ่าหมดใครขวางหน้าพี่แบบต้องตายนี่ นี่มาทำไมอาเจน นี่วันนี้กวางก็ไม่เว้นนะทุกคน นี่นี่เฮ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหดเลือดเยอะ นี่ ตายไปซะ ไอ้พวกนางโง่ทั้งหลาย แต่ทีเล็กไอเลเวลเยอะๆไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย300กว่ามาสักตัวดิ หรืออัลฟาก็ได้ มาให้พี่ฆ่าหน่อยเฮ้ยตัวนี้โหดไอ้ช้าง ช้าง400กว่าเฮ้ย นี่นี่นี่ ห้าวห้าว400กว่าก็ตายได้เว้ยอย่ามาห้าวกับพี่ เฮ้ยกัดปกติ1,000นะทุกคนโอ้โหแรงมาก โคตรโคตรโคตรจะแรงตอนนี้โคตรจะแรง ตัวนี้เลือดเท่าไหร่มา test damage กันก่อน 5,000 โอ้เขาไอ้หุ้ย ประมาณพันกว่าๆเลยนะหุ้ยแรงมากทุกคน อย่างเถื่อนซีเล็กเรานี่ข้าคือเจ้าป่าเว้ย มาสิใครอยากตายก็เข้ามา แต่เหมือนสัตว์จะมีน้อยนะวันนี้ ไม่เป็นใจให้เราเท่าไหร่เฮ้ยหมาป่าน่าจะโหดตัวนี้ เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่า นึกว่าจะแน่เฮ้ยมาตอนนี้เราชิลแล้วนะ ไม่ต้องใช้ ไอ้นี่ซ่องก็ได้ กล่องซ่องนะไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะ กูชิลแล้วตอนนี้ เอ้ยหมาป่าจะมา นี่ นี่โดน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 ต้องโดนต้องโดน ได้มาสี่ขั้น ดูดิ ผมฟาร์มไปแป๊บเดียวนะทุกคน damage ขึ้นมา1,600แล้วนะทุกคน มีเวลาสักครึ่งชั่วโมงนี้บอกเลย damage ทะลุ 2,000 วิ่งก็เร็วนะตัวนี้นี่ เล่นง่ายนะบอกเลย ถ้าเราแบบผสมเอาลูกมันออกมานะ มันจะวิ่งเร็ว แต่ก็เลือดเยอะด้วยนี่ damage ก็ดี โคตรไหวตัวนี้ โอ้ยยังเถื่อน นี่ นี่ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เฮ้ย เถื่อนจัดตัวนี้ ไหน มีใครอีกบ้าง โอ้โห ป่านี่บอกเลยว่าโล่ง เฮ้ย แต่หน้าเหมือนจะมีอันโลนะ เฮ้ย แก๊งอันโลว่ะ เฮ้ย มา ขอแจมด้วยคน แก๊งอันโล นี่ กัดธรรมดา เฮ้ย เลเวลมันเยอะ ไอ้นี่มันมีของ ไอ้นี่มันมีของ นี่ โดน ต้องโดน ต้องโดน เอ้ย กูเดินช้า เอ้ย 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 ทำไร พี่อาเจน นี่ ต้องโดน ต้องโดน นี่ ไม่เหลือ ใครอยู่ในระยะสายตาพี่บอกเลยว่าต้องตาย ถือว่าโหดมากนะ สำหรับทีเร็กตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเลเวลให้มันก่อนนะ ให้แบบ มันโหดสุดในย่านนี้ไปเลย ตอนนี้เลเวล EXP 2009 นะ ขึ้นไปได้อีกแบบทวีคูณมากนะทุกคน ก็โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมขอตัวไปฟาร์มเลเวลให้กับทีเร็กตัวนี้ให้เถื่อนกว่านี้นะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย